เดี๋ยวป๊าป๊าหยิบขวดเล็กให้นะ
ป๊าป๊าใช่
อันนี้ อ่ะ
เนาะ
ขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ เอาให้หมามาด้วยนะ
ให้แม่บุ๋มด้วย ให้น้องนายด้วย อันนายถือไว้อ่ะ
ไหวสิ มา แล้วเอาอะไรอีก น้องนายต้องกินถั่วบ้างนะ อัลมอนด์ไหม
ถั่ว ดูเทแล้ว
น้องนายลากเอาก็ได้ไม่ต้องถือ ลากเอา เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มาเที่ยวห้างเซเว่น ไป ไป ไปข้างหน้าเลยค่ะ ไป จะเอาไอติมไหม เอาไหมคะ
อาคาเน่ ด้วย
โปเต้ด้วยเหรอ
โอเค
ลากมา นี่น้องนายถืออย่างนี้สิ นี่น้องนายถือตรงนี้ นี่แล้วก็น้องนายก็ลากอย่างนี้ อ่ะ ถือตรงนี้ นั่นแหละ ลากมา ใช่ มาไอติมอยู่ตรงนี้ลูก
อาชิม
อันไหน
หนูจะเอาอันนี้
รสอะไร
แล้ว ช็อกโกแลต
นี่เหรอ อันนี้ให้ป๊าป๊าก่อนนะ ใส่ นี่ไหม
เอาช็อกโกแลต
นี่ช็อกโกแลต เอาไหม
นี่ด้วย